ไม่ใช่ว่ายิ่งกว่าเราอีก
ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ
เราต้องมานั่งหยอดแล้วหยอดอีกหยอด
วันนี้ตากล้องมาดูเจ้ายักษ์ไอ้ช่างโอ้โหนี่เขาถอดมาให้เรียบร้อยแล้ว จริงๆมาถึงจริงๆวันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งนะจากพารถลากมาถอดหมดทำใหม่เมื่อวานตอนเช้าตากล้องมา เมื่อวานนะมาก็มาพี่เขานะเขาที่อยู่ตรงเนี้ยคือนั่งจอดทำเชื่อมเหล็กเชื่อมแบบโครงแกบอกว่า เออ เราสั่งช่างบอยไว้แล้วว่าให้ถอดให้หมดทำให้หมดเลยให้ช่างก็ทำไม่ได้เลยแล้วบอยก็ค่อยมาถอดเครื่องถอดอะไรอะไรเงี้ย พอมาถึงปุ๊บเฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเจียแกบอกว่าน้าแกบอกว่าแกก็ยังไม่มั่นใจไม่กล้าเพราะบอยก็พูดโทรศัพท์ อ่าเราก็เลยว่าถ้างั้นถอดเลยค่ะแล้วก็เลยให้เบอร์โทรส่วนตัวไปละ คุยแล้วบอกอะไรก็ทำหมดเลยแบบมันตะแกรงหน้าแกถามเป็นอะไรแบบมันขาดบอกทำให้ด้วย <laughs> ให้ทำใหม่หมดเลยโครงเคิงให้ดัดใหม่เดี๋ยวสีเสือแกสั่งทำหมดทุกอย่างนะคะ แล้ววันนี้ รออีช่างบอย เมื่อเช้าโทรไปเมื่อวานเมื่อวานเอาตะกองไป น้ำตกไงมันไปน้ำตกคนคนคนไปกับเพื่อนไปก็ อีบอยไปทำงานแถวนั้นแหละบอกบอยเอาไหนจะมาถอดเราไปอาทิตย์แล้วนะ มันบอกมาติดงานตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถอดให้ให้ เราก็โอเคไม่เป็นไรวันเดียว คนอยู่เยอะด้วยไปบ้านเขาคนเยอะแล้วก็ไม่อยากบ่นมันมากเราก็เลยไปน้ำตกขากลับมาก็เลยคือแบบ อ่ะมองเห็นน้าแกถอดไปแล้ว เราก็โอเค ตรงกลับบ้านไปละ ไม่เพื่อนมันเกิดเป็นวันนั้นของเดือนด้วยเลยไม่อยากแวะ น้ำตกก็ไม่ใช่ได้ขึ้นถึงนะคะขึ้นได้ครึ่งทาง ก็เลยกลับเลยพาเพื่อนกลับบ้านกันเลยวันนั้นของเดือนเขาสาวๆ เราก็เลยไม่แวะดีกว่าพาเพื่อนลุยกลับบ้านเลยมันปวดท้องปวดอะไรของมันเนี่ยก็ไม่ได้แวะแต่มองแล้วขากลับมองแล้วนะคะว่าเขาถอดแล้วโอเควันนี้เราก็มาตอนเช้าแล้วก็มาตีแปดกว่าเก้าแล้วกลับว่าเออโทรหามัน มันบอกว่ามันไปหาหมอวันเนี้ยเราบอกเออบอยไปหาหมอเธอไปหาหมอเธอก็พาลูกน้องมาทิ้งไว้สองคนติดถอดเครื่องได้ลูกน้องเสือ แล้วมันก็โทรไปมันบอกครับครับเดี๋ยวไปแล้วตะกี้ตากล้องก็ไปแวะบ้านเพื่อนนิดนึง เกือบเกือบชั่วโมงแล้วมั้งคุยกับเพื่อนอยู่โอเค มันก็บอกเดี๋ยวมามันมาถึงยี่สิบนาทีอืม เนี่ยตากล้องมาถึงแล้วนะ มันไม่มาทีนะนะแกถามว่าเอ่อ อะไรนะโทรหาหรือยังบอกโทรแล้วค่ะมันไม่รับทีแกบอกเออมันอย่างเงี้ยไอ้ใส่ล็อกแหลก บอกนั่นแหละหนูเอือนแล้วเขาบอกบอกว่าซ่อมซ่อมเท่าไหร่ก็ซ่อมก็จ่าย ไม่ใช่มีปัญหาทีนะคะเนี่ยก็คุยกับในหัวชายแล้วแกบอกว่า เอ่อคือ ไม่เป็นไรซ่อม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนขับแกยังไหวอยู่ถ้าเกิดว่าก็ถามว่าทำไมไม่ซื้อคันใหม่ ในความเราอะนะไม่รู้เราหาคนขับไม่ได้ แล้วไม่รู้จะไอ้นี่อยู่นาแกก็บอกถามน้าแกแล้วนะบอกผมไม่รับปากหรอกถ้าเอาคันใหม่มาผมจะขับได้กี่ปีแกว่าอย่างนี้อ๋อ ก็ซ่อมคันนี้ไป คือคนขับรถไถหายากจริง แล้วคนโรงงานหายากก็คันนี้ก็คันรักด้วยนะคะ น้องบ่าวเราลูกชายคนเล็กของในหัว ไอ้เจ้าน้องบ่าวเรานี่คันนี้คันนี้รักรักมากไม่อยาก ไม่อยากเสียไม่อยากเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ให้มันอยู่ด้วยกันเนี่ย อ่ะจบแค่นั้นแล้วโครงอะไรนี่นะเขาบอกเราอนุมัติหมดแล้วบอกว่า นะทำหมดเลยจะทำอะไรทำไปหมดเลย ก็รอช่างมาแก้นี่อย่างเดียวเพราะในหัวใช่แกบอกแล้วแกถามทุกวันแหละเออไปดูรถหรือยังบอกยังไม่ไปดูเลยเดี๋ยวไปดู <coughs> ขอโทษ ขอไปค่ะอืมสำลักน้ำลาย ก็พอเมื่อวานก็บอกแกแล้วว่าเออไปดูแล้วเขาถอดเขาถอดละช่างเขาถอดไอ้นี่ละโครงเกินแล้วก็ทำให้ แกบอกโอเคบอกแล้วถามถึงบอยอ่ะบอกบอยยังติดงานอยู่เดี๋ยวมันคงมาถอดให้แหละเพราะว่า เราช้านี่นะคะเราช้าด้วยความที่ช่างไม่ได้ช้าเพราะว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าไม่อนุมัติจ่ายนะจ่ายค่ะแค่รอช่างมาทำมาแก้ เท่านั้นแหละเราก็สั่งของแล้วก็อะไรเนี่ยคืออันนี้ให้หมดเลย ปัญหามันอยู่แค่ตรงนั้น <laughs> ช่างอยู่แล้วเพราะตรงนี้คือร้านทำโครงค่ะทำใหม่หมดนะคะเดี๋ยวทำใหม่หมดเลย นี่เดี๋ยวจะได้รถแล่นน่าจะเดือนหน้าหรือวันที่เท่าไหร่อยู่ นี่นะคะโครงเขา น้าแกก็แบบเออแกก็ไม่กล้าแก้ทีแกบอกแกคุยโทรศัพท์กับบอยอย่างเดียวบอยบอกนั่นน่ะแกก็ไม่กล้าแกกลัวไม่ชัวร์อะไรเงี้ยเพราะไม่เอาไม่ได้เห็นทีว่าใคร ว่าอะไรยังไงบอยพารถมาจอด เป็นอาทิตย์ละ พอเราบอกชัดเจนชัวร์แกก็เลยแก้แป๊บเดียวแกบอกของแกแป๊บเดียวไม่นานโครงเคืองอะไรทำใหม่นั่นใหม่หมดเลยเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าดูก่อนว่าซ่อมได้ไม่ซ่อม ถ้าซ่อมมันราคาเยอะไปก็น่าจะต้องไอ้นี่นะคะ ไอ้นี่นะคะ อ่ะอันนี้ก็คันนู้นอีกคันนึง ไม่ใช่ของเรานะ <laughs> อันนั้นคันนั้นคันนั้นก็รอช่างเหมือนกันรอช่างมาแก้ไปนั่นแหละนี่นะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงช่างมาตากล้องก็ให้เราดูเขาอีกทีเดี๋ยวมันบอกว่ามันจะมา เราก็รอเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ยังไงเจ้ายักษ์ของเราเดี๋ยวจะไปรถแล้วจริงๆมีงานรอคิวมาอยู่ แต่นั่นแหละต้องรอรอคนขับก็ให้อาการดีขึ้นกว่านี้นิดนึง แล้วก็รถก็จัดการใหม่หมดเครื่องเครื่องอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะอันนี้ทำหมด <laughs> วันนี้ก็บิดแล้วนะคะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเขาถอดหมดเลยนะคะ ต้องถอดหมดพบกันคลิปหน้าค่ะ